หากรัฐบาลต้องการทำสิ่งที่สกปรกพวกเขาจึงถูกเรียกตัวมาเพื่อปฏิบัติภารกิจนี้ สวัสดีครับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Sicario 2 ทีมพิฆาตแดนเดือด โดยหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังภาคต่อของซีรีส์ Sicario ที่จะว่าด้วยเรื่องราวของทนายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอเลฮันโด ตัวเขานั้นถูกแก๊งค้ายาพากลูกและภรรยาออกไปจากชีวิต ซึ่งมันก็ทำให้เขายอมทำทุกวิถีทางเพื่อเขาจะไปล้างแค้นให้กับทั้งสองคนได้ โดยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรกแนะนำให้ไปดูมาก่อนนะครับ จะได้เพิ่มอรรถรสในการชมภาค 2 แต่สำหรับใครที่ดูมาแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าเรื่องราวในหนังภาคนี้จะเป็นอย่างไร เปิดเรื่องมาที่ชายแดนสหรัฐ ทหารกำลังลาดตระเวนเพื่อตรวจสอบดูว่ามีคนลักลอบข้ามชายแดนมาหรือเปล่า และแล้วพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับกลุ่มคนจำนวนมากที่กำลังวิ่งข้ามชายแดนมาอยู่ เหล่าทหารจึงเข้าไปควบคุมและสกัดคนกลุ่มนั้นไว้ ผู้คนที่วิ่งมาและเจอเข้ากับทหารต่างแตกตื่นและกระจัดกระจายกันไป แต่มีชายคนหนึ่งดูท่าทีแปลกแยกจากคนอื่น ชายคนนี้หันหลังวิ่งกลับไป แต่เขาก็ต้องไปเจอเข้ากับหน้าผาทำให้เขาไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ หลังจากนั้นชายคนนี้ก็ได้ตัดสินใจนั่งลง และทำการละหมาดร้องขอถึงอัลเลาะห์ผู้ที่เขานับถือ เหล่าทหารที่เห็นว่าชายคนนี้แปลกแยกจึงได้เข้ามาห้อมล้อมชายคนนี้ไว้ ซึ่งพวกเขาก็ได้สั่งให้ชายคนนี้ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ แต่แล้วชายคนนี้ก็ได้เปิดกระเป๋าพร้อมกับหยิบอะไรบางอย่างขึ้นมา ทันใดนั้นก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ที่ล้อมอยู่ได้รับบาดเจ็บกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งในช่วงรุ่งเช้าเจ้าหน้าที่สอบสวนก็ได้เดินทางมาตรวจสอบ และพบเพียงแค่พรมละหมาดที่ตั้งอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุเพียงแค่นั้น ต่อมาหนังได้ตัดมาที่ในเมืองแคนซัสซิตี้ ชายฉกรรจ์3คนได้นั่งอยู่ในรถหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ไม่นานนักทั้ง 3 คนก็ได้ตัดสินใจเดินเข้าไป ด้านในก็มีผู้คนมากมายที่กำลังจับจ่ายอยู่ แต่แล้วชายทั้ง 3 คนนี้ก็ได้ทำการระเบิดพลีชีพ ซึ่งคนพวกนี้ก็ไม่มีความเมตตาต่อคนที่ขอร้อง ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือแม้แต่เด็กน้อยก็ตามทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ได้เป็นข่าวใหญ่โตในประเทศจนประธานาธิบดีต้องออกมาแถลงการณ์และตอบโต้ต่อผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ว่าสหรัฐไม่ได้เกรงกลัวต่อการกระทำนี้แต่อย่างใด แต่มันกลับมอบอำนาจให้ทางสหรัฐส่งสิ่งที่น่ากลัวกว่า ไปเยือนผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวนี้ ซึ่งตัดมาในช่วงกลางคืน หน่วยรบพิเศษได้ทำการบุกมาที่บ้านหลังหนึ่งในอ่าวโซมาเลีย ซึ่งดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่กบดานของผู้ก่อการร้าย และเมื่อพวกเขาลงมาถึงพื้น พวกเขาก็จัดการสังหารคนที่คอยเฝ้ายามอยู่ทั้งหมด หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้บุกเข้าไปในบ้านและสังหารทุกคน เหลือไว้เพียงชายคนหนึ่งที่พวกเขาจับตัวกลับมา โดยที่พวกเขาได้จับเจ้าหมอนี่มาอยู่ที่ฐานทัพ ซึ่งเจ้าหมอนี่ก็มีชื่อว่าบาเชีย แมทได้เดินเข้ามาหามันพร้อมกับบอกไปว่าคิดว่าเราจะทรมานแกเหรอ ไม่แกจะตอบทุกคำถามที่เราถามแกต่างหาก ซึ่งนั่นก็เพราะว่าแมทได้ส่งโดรนต่อสู้ไปอยู่เหนือบ้านของบาเชียแล้วในตอนนี้ แมทได้ถามคำถามกับบาเชียว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้ ตอนแรกเจ้าบาเชียมันก็ไม่ยอมบอกทำให้แมทนั้นสั่งการให้โดรนทิ้งระเบิดลงมาที่บ้านของบาเชียในทันที ทำให้น้องชายของบาเชียที่อยู่ในบ้านเสียชีวิตลง มันทำให้เจ้าหมอนี่นั้นเสียใจเป็นอย่างมาก แมทได้บอกกับบาเชียไปว่าเขานั้นรู้ว่าบาเชียไม่รู้หรอกว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องราวนี้ แต่เจ้าพวกนี้ได้ลักลอบเข้าเมืองมาโดยผ่านเรือที่บาเชียควบคุม แมทจึงอยากรู้ว่าใครเป็นคนว่าจ้างเขา ซึ่งถ้าหากบาเชียไม่ยอมบอกแมทจะสั่งระเบิดรถของน้องเขาอีกคนทำให้สุดท้ายแมทก็ได้ข้อมูลส่วนนี้มา โดยหลังจากที่แมทได้ข้อมูลเนี่ยแมทก็ได้ประชุมกับเหล่าทหาร โดยคนที่ว่าจ้างบาเชียให้นำคนพวกนั้นข้ามชายแดนมา ก็คือแก๊งของเจ้าพ่อค้ายาที่มีชื่อว่าคาร์ลอสเล โดยเมื่อกองทัพรู้แล้วว่าเบื้องหลังเหตุการณ์นี้เป็นฝีมือของแก๊งค้ายา กระทรวงกลาโหมจึงได้เรียกตัวแมทกลับไปเพื่อหารือเรื่องนี้ต่อในทันที ตัดภาพมาที่เมืองเท็กซัส มีครอบครัวหนึ่งได้ใช้ชีวิตตามปกติ โดยครอบครัวนี้ก็ได้มีลูก 3 คน ซึ่งลูกชายคนโตเขาก็มีชื่อว่ามิเกล มิเกลทำหน้าที่ดูแลน้องสาวทั้งสองคน โดยได้รับความไว้วางใจจากแม่เป็นอย่างดี ซึ่งเขาก็ได้มาส่งน้องสาวขึ้นรถบัสเพื่อไปโรงเรียน แต่แล้วเด็กหนุ่มก็ไม่ได้ไปที่โรงเรียนด้วย เขาดันไปนั่งรถอีกคันหนึ่ง ซึ่งภายในรถก็ได้มีชายที่ชื่อว่าราฟาเอล พามิเกลไปนั่งอยู่ที่ริมแม่น้ำ ทั้งสองได้พูดคุยกัน ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมานั่งดูลาดเลาให้กับพวกที่ข้ามชายแดน ราฟาเอลก็ได้ชวนมิเกลให้ไปทำงานกับเขา เพราะว่ามิเกลนั้นมีพาสปอร์ตที่สามารถข้ามสองฝั่งชายแดนไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเจ้าราฟาเอลก็พยายามชักชวนเด็กหนุ่ม โดยได้ให้เงินมิเกลไปเป็นจำนวนมากอย่างที่เขาไม่เคยได้มาก่อน ทำให้เมื่อเด็กหนุ่มเห็นว่าได้เงินง่ายขนาดนี้ เขาจึงยอมร่วมทำงานกับราฟาเอล โดยไม่สนเลยว่าสิ่งนี้มันจะผิดกฎหมายหรือไม่ ทางด้านแมทเขาได้เดินทางมาถึงวอชิงตัน และเข้าประชุมกับพวกของประธานาธิบดี ซึ่งพวกเขาก็กำลังหารือถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ก็คือเจ้าพ่อค้ายาที่มีชื่อว่าคาร์ลอสเล ทางรัฐบาลจึงต้องการวิธีที่จะกำราบชายคนนี้ แมทก็ได้ยืนกรานว่าเขาจะทำงานให้แต่เขามีข้อแม้ เขาจะไม่สังหารหัวหน้าแก๊ง เพราะว่ามันจะทำให้แก๊งนั้นแตกเป็น2แก๊ง และมันจะทำให้เรื่องนั้นบานปลาย ทางรัฐบาลที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยสั่งให้แมทนั้นสร้างสงครามระหว่างแก๊งขึ้นซะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ความผิดไม่ตกอยู่กับรัฐบาล โดยที่พวกเขาจะลงมือไปลักพาตัวลูกสาวของคาร์ลอสเลที่มีชื่อว่าอิซาเบลล่าออกมา ทางรัฐบาลได้กำชับกับแมทมาว่า ภารกิจนี้ทางรัฐบาลจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น แมทจะต้องเป็นคนจัดการสะสางเรื่องราวนี้เอง ซึ่งทางด้านแมทเขาก็ไม่ได้กังวลและมีปัญหาแต่อย่างใด แมทได้ไปติดต่อกับแอนดี้เพื่อนเก่าของเขา เพราะว่าแมทนั้นต้องการกำลังคนและยุทโธปกรณ์ในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งแอนดี้ก็ได้เรียกเงิน 10 ล้านต่อเดือนกับแมทแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาทำให้ทั้งสองคนตกลงกัน ต่อมาหนังได้ตัดมาที่เมืองโบโกตา อเลฮันโดเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างชายปกติ โดยเมื่อเขาเดินกลับบ้านมาเขาก็ต้องพบกับตำรวจที่รออยู่ด้านล่างมากมาย อเลฮันโดเลยได้แอบไปที่ด้านหลังตึกและปีนขึ้นไปด้านบน ซึ่งเขาก็ได้พบ Post-it ที่แปะไว้ที่หลังบ้าน ว่าฉันนั่งอยู่ในห้องอย่ายิงฉันนะ ซึ่ง Post-it นี้ก็เป็นฝีมือของแมท แมทได้มาทาบทามอเลฮันโดให้ไปร่วมมือกับภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งแมทก็ได้บอกกับอเลฮันโดไปว่าภารกิจในครั้งนี้พวกเขาจะไปจัดการกับคาร์ลอสเลเจ้าพ่อแก๊งค้ายาที่เป็นคนสั่งให้คนมาจัดการภรรยากับลูกสาวของอเลฮันโด ซึ่งเจ้าหมอนี่ก็เป็นบอสใหญ่ที่คอยสั่งการเรื่องราวทั้งหมด แถมภารกิจในครั้งนี้ยังไม่มีขอบเขต พวกเขาสามารถทำอะไรก็ได้ ซึ่งทางด้านอาริฮันโดเมื่อรู้ว่าเขาจะเข้าไปถึงตัวคนที่ทำเรื่องราวนั้นอาริฮันโดก็ได้ตอบตกลงกับแมทในทันที ซึ่งเมื่อแมทได้มือพระกาฬมาร่วมทีมแล้ว พวกเขาก็เริ่มลงมือในทันที อันดับแรกพวกเขาได้สร้างความปั่นป่วนให้กับคาร์ลอสเล โดยอาริฮันโดได้ไปสังหารทนายที่ว่าความให้กับแก๊งคาร์ลอสเล และสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนว่าการกระทำนี้เป็นการลงมือของแก๊งฝั่งตรงข้าม หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปจับตามองลูกสาวของคาร์ลอสที่เรียนอยู่ในโรงเรียน ซึ่งตอนนี้เด็กสาวก็กำลังตบตีกับเพื่อนอยู่ในโรงเรียน โดยเพื่อนของอิซาเบลล่าก็ได้มาล้อเธอว่าเธอเป็นตัวดูดยาและได้จิกหัวเธอ อิซาเบลล่าจึงได้จัดการชกเด็กสาวคนนั้นไปทำให้เธอถูกผอ.เรียกไปพบจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งอิซาเบลล่าก็พยายามอธิบายเหตุผลว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าทางโรงเรียนก็จะไม่ได้สนใจและบอกกับเธอไปว่าการลงโทษมันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ ซึ่งอิซาเบลล่าก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แน่นอน เธอไม่ได้เสียใจกับการที่ทำแบบนั้น ซึ่งเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนพ่อของเธอก็ได้ส่งคนมารับ เด็กสาวได้นั่งอยู่บนรถพร้อมกับบอดี้การ์ดมากมาย เธอได้หยิบ iPad ขึ้นมาเล่น แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีสัญญาณเลย บอดี้การ์ดที่เห็นแบบนั้นก็เลยสั่งให้ลูกน้องเช็คสัญญาณมือถือ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะไม่มีสัญญาณเช่นเดียวกัน คนของคาร์ลอสรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาโดนบุกโจมตีแล้ว หัวหน้าบอดี้การ์ดได้สั่งให้ลูกน้องเหยียบให้มิด แต่มันก็ไม่เป็นผล รถด้านหน้าได้เกิดการระเบิดขึ้น หลังจากนั้นก็ได้มีรถปริศนาขับมาที่ด้านหลัง ซึ่งก็ได้มีชายฉกรรจ์ลงมาจากรถ และสังหารคนของคาร์ลอสเลไปหลายคน พร้อมกับจับตัวอิซาเบลล่าไป ก่อนจะไปพวกเขาก็ได้บอกกับลูกน้องของคาร์ลอสเลว่าให้ไปบอกหัวหน้าแกซะว่านี่มันคือสิ่งที่พวกแกต้องเจอเมื่อพวกแกมายุ่งกับแก๊งมาตามูลอส หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พาตัวอิซาเบลล่าไป ตัดกลับไปที่มิเกล ตอนนี้เด็กหนุ่มก็เริ่มทำเรื่องผิดกฎหมายให้กับราฟาเอล โดยครั้งนี้เขาได้ขับรถมาส่งที่ห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งภายในนั้นก็น่าจะมียาเสพติดอยู่ เด็กหนุ่มได้เอารถมาจอดพร้อมกับทิ้งกุญแจไว้ หลังจากนั้นก็ได้เดินมารับเงินอย่างง่ายดาย ทางด้านแมทที่ได้ตัวอิซาเบลล่ามาแล้ว พวกเขาก็ได้กลับมาที่ฐานทัพ ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็กำลังดูภาพถ่ายจากดาวเทียม ในจุดที่พวกเขาไปลักพาตัวอิซาเบลล่ามา ซึ่งสตีฟเพื่อนร่วมทีมก็สงสัยในตัวแมทว่าทำไมไม่สังหารคนให้หมดเลย แมทจึงได้บอกกับสตีฟไปว่าเขานั้นอยากรู้ว่าพวกมันจะทำยังไงต่อ ซึ่งก็เป็นไปตามที่แมทคาด ได้มีตำรวจคนหนึ่งได้ขับรถมาที่จุดเกิดเหตุ ชายคนนี้ได้ตรงไปคุยกับลูกน้องของคาร์ลอส โดยดูเหมือนเมื่อเขาจะรู้ว่าอิซาเบลล่าถูกลักพาตัวไป เขาก็จัดการสังหารคนที่ถูกมัดไว้ในทันที ซึ่งแมทก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้าหมอนี่มันต้องเป็นคาร์ลอสแน่ๆ เขาจึงให้ลูกน้องล็อกเป้าชายคนนี้ไว้ ส่วนทางด้านอเลฮันโด ตัวเขาและทีมได้พาอิซาเบลล่ามาขังไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอเลฮันโดก็ได้พาตัวอิซาเบลล่าไปไว้ในห้องน้ำและแกล้งไปตำรวจบุกเข้ามาเพื่อช่วยเหลืออิซาเบลล่าจากการถูกลักพาตัว หลังจากนั้นทีมของอเลฮันโดก็ได้พาตัวหญิงสาวกลับไปที่ฐานทัพ และได้บอกกับหญิงสาวไปว่าพวกเขาจะขอสืบเรื่องราวอีกสักนิดหน่อย หลังจากนั้นจะส่งตัวเธอให้กับพ่อแม่อย่างแน่นอน ทั้งหมดก็เป็นไปตามแผนการของแมท โดยที่แผนการขั้นต่อไปก็คือพาตัวอิซาเบลล่าไปอยู่ในเขตพื้นที่ของแก๊งมาตาโมรอสเพื่อให้ทั้งสองแก๊งก่อสงครามกันเอง โดยการที่จะพาตัวอิซาเบลล่าไปในพื้นที่แก๊งมาตาโมรอสมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แมทเลยมาขอทีมคุ้มกันจากทางตำรวจเม็กซิโก ซึ่งพวกเขาก็ตกลงแต่โดยดี โดยหลังจากที่พวกของแมทเจรจาเสร็จ พวกเขาก็ได้ออกมาจากห้าง ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังขับรถกลับ พวกเขาก็ได้มาเจอเข้ากับเด็กหนุ่มมิเกล ที่เผลอเดินมาตัดหน้ารถพวกเขาพอดี แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ในวันต่อมาพวกของแมทก็เตรียมพร้อมที่จะพาตัวอิซาเบล่าข้ามฝั่งไปยังพื้นที่แก๊งมาตาโมรอส ซึ่งพวกเขาก็ได้เตรียมกำลังคนและยุทโธปกรณ์ต่างๆ มากมาย พร้อมกับทั้งยังมีตำรวจเม็กซิโกมาอารักขาอีกเป็นจำนวนมากทำให้ดูเหมือนว่าภารกิจในครั้งนี้มันจะผ่านไปได้อย่างฉลุย แต่แล้วทีมของแมทก็ได้เจอเรื่องเหนือความคาดหมาย เพราะว่าทางด้านหน้านั้นเป็นทางลูกรังทำให้ระหว่างทางจะมีฝุ่นมากมายบดบังวิสัยทัศน์ในการมองเห็น ซึ่งแมทก็ไม่ชอบใจมากๆ และแล้วในที่สุดเรื่องที่แมทสังหรณ์ใจมันก็ได้เกิดขึ้น ตำรวจเม็กซิโกที่นำขบวนรถ พวกมันได้หันปากกระบอกปืนและยิงใส่รถของแมทในทันที ซึ่งทั้งขบวนรถก็ถูกโจมตีจากตำรวจที่แฝงตัวมา ตอนนี้ทีมของแมทนั้นเข้าตาจนแล้ว เพราะว่าตำรวจเม็กซิโกนั้นมีเป็นจำนวนมาก แต่โชคยังดีที่เครื่องบินที่บินอยู่ด้านบน สามารถจัดการกับตำรวจเม็กซิโกไปได้บางส่วน จนเปิดโอกาสให้พวกของแมทและอเลฮันโดลงไปจัดการกับตำรวจที่เหลือ ซึ่งทางด้านเด็กสาวเธอก็ตกใจมากๆจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เธอก็ได้ใช้จังหวะนี้ลงมาจากรถพร้อมกับเดินหนีไปจากที่นี่ ซึ่งจนกว่าทีมของแมทจะรู้ตัวก็เมื่อพวกเขาจัดการสังหารตำรวจเม็กซิโกทั้งหมดลงได้แล้ว แถมในตอนนี้ยังมีตำรวจเม็กซิโกมุ่งหน้ามาหาพวกเขาอีกทำให้ตอนนี้ทีมของแมทนั้นจะต้องหลบหนีถ้าหากพวกเขาโดนตำรวจเม็กซิโกจับ มันจะต้องเกิดสงครามทางการเมืองแน่ๆ อเลฮันโดที่เห็นแบบนั้นเขาเลยอาสาจะเป็นคนไปตามเด็กสาวเอง และให้ทีมของแมทนั้นถอนตัวออกไปจากที่นี่ ซึ่งทีมของแมทก็รีบถอนตัวและขับรถออกไป แต่ก็ยังไม่วายเจอกับตำรวจเม็กซิโกที่ขับตามหลังมา แมทจึงได้ออกไปยิงจัดการพวกนั้น จนสุดท้ายพวกเขาก็ข้ามชายแดนกลับมาได้ในที่สุด ทางด้านเด็กสาวเธอได้เดินเตร็ดเตร่ไปเรื่อยๆ จนเธอได้มาเจอกับรถกระบะคันหนึ่ง แต่ภายในนั้นก็คือชายที่มาบุกโจมตีขบวนรถของแมททำให้เธอนั้นกำลังจะถูกจับตัวไป แต่แล้วอเลฮันโดที่สะกดรอยตามมาก็ได้จัดการเป่าสมองชายคนนั้น พร้อมกับพาตัวอิซาเบล่านั่งรถออกมาจากที่นั่น ทางด้านทีมของแมทที่กลับมาที่ฐานทัพ แต่ละคนก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อย แถมซินเทียที่เป็นคนบัญชาการภารกิจในครั้งนี้ก็ได้เดินทางมาหาแมทพร้อมกับบอกไปว่าตอนนี้นั่นเกิดปัญหาแล้ว เพราะว่าทีมของแมทไปสังหารตำรวจเม็กซิโกถึง2โหล ถึงแม้แมทจะพยายามอธิบายว่าพวกนั้นโจมตีเราก่อนเราจึงต้องตอบโต้ แต่ซินเทียเธอก็ไม่ฟังเลย พร้อมกับบอกแมทไปว่าตอนนี้หน่วยของพวกเราถูกยุบแล้ว เนื่องจากท่านประธานาธิบดีกลัวจะหลุดจากตำแหน่งก็เลยสั่งยุบหน่วยนี้ซะก่อน ซึ่งเหตุผลนี้มันก็ทำให้แมทนั้นหัวร้อนมากๆ ที่ซินเทียไม่ยอมตอบโต้อะไรเลย ตัดกลับมาที่อเลฮันโดและเด็กสาว ทั้งสองคนได้ขับรถมุ่งหน้ามาเรื่อยๆ และได้เดินเท้ามาเจอกับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ก็มีชายที่เป็นใบ้พร้อมกับครอบครัวอาศัยอยู่ อเลฮันโดได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากชายคนนี้ โดยที่เขาสามารถใช้ภาษามือได้ เนื่องจากลูกสาวของอเลฮันโดก็เป็นใบ้เช่นเดียวกันทำให้ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้รับการช่วยเหลือ ส่วนทางด้านทีมของแมตต์ตอนนี้พวกเขาก็กำลังนั่งคุยกับประธานาธิบดีอยู่ ท่านประธานาธิบดีไม่สนว่าพวกเขาจะจัดการยังไง แต่เมื่อเด็กสาวรู้ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น และเธอสามารถเป็นพยานได้ ท่านประธานาธิบดีจึงได้สั่งเก็บเธอซะ ตอนแรกทีมของแมทก็ไม่อยากรับงาน แต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือก ซึ่งซินเทียเธอจึงได้สั่งให้แมทนั้นจัดการตัวอเลฮันโดด้วย โดยถ้าหากแมทไม่ทำเขาจะส่งทีมอื่นไปจัดการทำให้แมทนั้นต้องยอมรับงานนี้ หลังจากนั้นแมทก็ได้ติดต่อตัวอเลฮันโดไป ว่าตอนนี้พวกเขาได้รับภารกิจใหม่ให้ปิดปากหญิงสาวซะ แมทได้ขอให้อเลฮันโดจัดการเธอ แต่ดูเหมือนว่าอเลฮันโดจะไม่ทำเขานั้นยอมทำทุกอย่างแต่ไม่ใช่กับหญิงสาวคนนี้ ซึ่งอเลฮันโดก็เข้าใจพร้อมกับบอกแมทไปว่าทำสิ่งที่เขาต้องทำเถอะ ส่วนเขาจะพาเด็กสาวข้ามชายแดนกลับไปเพื่อความปลอดภัย และเขาจะเป็นคนหาทางเอง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็จะวางสาย โดยก่อนที่แมทจะวางเขาก็ได้บอกกับอเลฮันโดว่าโชคดีนะ ตัดไปที่เด็กหนุ่มมิเกล ตอนนี้เขาได้งานจากราฟาเอล ให้พาคนที่จะลักลอบข้ามชายแดนขับรถไปส่ง และพาพวกนั้นข้ามชายแดนผ่านแม่น้ำที่เขาคุ้นเคยซะ ซึ่งมิเกลก็ทำตามเขาได้พาคนจำนวนมากนั่งรถบัสมา หลังจากนั้นเขาก็ได้พาคนพวกนี้ข้ามชายแดนผ่านทางแม่น้ำ โดยในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินก็ได้มีคนที่ถูกน้ำพัดไป แต่เด็กหนุ่มมิเกลก็ไม่สนใจพร้อมกับสั่งให้ทุกคนอย่าไปยุ่งและเดินข้ามตามเขามา จนสุดท้ายเขาก็ได้พากลุ่มคนข้ามมายังชายแดนฝั่งตรงข้ามได้สำเร็จ พร้อมกับพากลุ่มคนพวกนี้ขึ้นรถต่อไป ส่วนเด็กหนุ่มก็ได้ไปขึ้นรถอีกคันพร้อมกับรับค่าจ้าง และให้หญิงสาวที่อยู่ในรถขับรถไปส่งเขาในเมือง ตัดกลับไปที่อเลฮันโดและอิซาเบลล่าตอนนี้อเลฮันโดกำลังฝังอุปกรณ์ต่างๆที่ได้มาจากตัวของแมทเพื่อที่เขาจะได้ไม่ถูกแกะรอยตามต่อมา ซึ่งทางด้านเด็กสาวเธอก็ได้เดินมาคุยกับอเลฮันโด ตัวเธอได้กล่าวพูดคุยกับอเลฮันโดไปว่าเธอนั้นรู้ว่าอเลฮันโดนั้นเป็นใคร เธอนั้นรู้ว่าอเลฮันโดเป็นทนายความที่ว่าจ้างให้กับพวกแก๊งค้ายาฝั่งตรงข้าม ซึ่งพวกมันก็เป็นคนสังหารภรรยาและลูกของเขา แต่อเลฮันโดก็บอกไปว่าพวกมันไม่ได้ทำทำให้เด็กสาวรู้ได้ในทันทีว่าคนที่ทำก็คือพ่อของเธอแน่นอน อเลฮันโดได้กล่าวกับเด็กสาวว่าพ่อของเธอนั้นมีศัตรูมากมาย ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงเขาด้วย แต่ยังไงซะเรื่องนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับเธอ เขาจะปกป้องเธอและพาเธอข้ามชายแดนไปให้ได้ ซึ่งแผนการที่จะข้ามชายแดนไป ก็คือพวกเขาจะไปใช้บริการข้ามชายแดนอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ปลอมตัวให้เหมือนกับคนธรรมดา โดยอิซาเบลล่าก็ได้ตัดผมของเธอเองด้วย หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มุ่งหน้าไปจุดลักลอบข้ามชายแดน โดยก่อนจะถึงอเลฮันโดก็ได้เตรียมกับอิซาเบลล่าว่าถ้าหากมีคนถามว่าทั้งสองคนเป็นอะไรกัน ให้เธอตอบไปว่าเธอนั้นจ้างอเลฮันโดให้ปลอมตัวเป็นพ่อของเธอ แถมก่อนที่จะถึงอเลฮันโดก็ได้เปิดเครื่องติดตาม GPS ซ่อนไว้ในรองเท้าของอิซาเบลล่าเผื่อเวลาที่ทั้งสองคนจะพลัดหลงกัน ซึ่งเมื่ออเลฮันโดเปิดเครื่อง GPS ทำให้ทีมของแมทรู้ถึงตำแหน่งของอิซาเบลล่าได้ทันที พวกเขาจึงออกปฏิบัติภารกิจเพื่อปิดปากเด็กสาวคนนี้ ต่อมาเมื่ออเลฮันโดและอิซาเบลล่ามาถึงจุดลักลอบข้ามชายแดน ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ที่เด็กหนุ่มมิเกลทำงานอยู่ ตอนแรกดูเหมือนว่าอเลฮันโดและอิซาเบลล่าก็จะข้ามชายแดนไปได้อย่างง่ายดาย โดยพวกเขาได้ตกลงราคากับราฟาเอลและจ่ายเงินเรียบร้อย แต่แล้วเจ้าเด็กแสบมิเกลก็ได้มาเหลือบเห็นอเลฮันโด เด็กหนุ่มจำได้ทันทีว่าเขาเคยเจอชายคนนี้อยู่ในรถตำรวจ มิเกลเลยไปบอกกับหัวหน้าแก๊งเกี่ยวกับเรื่องของอเลฮันโด ซึ่งตอนแรกพวกมันก็ทำท่าทีปกติ โดยให้อเลฮันโดและอิซาเบลล่านั่งรถไป แต่เมื่อขับมาได้สักระยะ พวกมันที่ซ่อนอยู่ในรถก็ได้ควักปืนมาจ่ออเลฮันโด หลังจากนั้นพวกมันก็ได้สั่งให้คนในรถลงไปทั้งหมดเหลือไว้แค่ทั้งสองคน ซึ่งไอ้เจ้าหัวหน้าแก๊งมันก็ได้มาถามอเลฮันโดว่าเขานั้นเป็นใคร ซึ่งมันก็ยังรู้อีกว่าเด็กสาวที่มากับอเลฮันโดก็คือตัวอิซาเบลล่าลูกสาวของคาร์ลอสเล พวกมันจึงได้จับตัวเด็กสาวแยกออกไปทางด้านอเลฮันโดเขาก็ได้บอกกับพวกนี้ไปว่าพวกมันนั้นเจอตอแล้วที่มาทำกับเขาแบบนี้อเลฮันโดได้บอกไปว่าตัวเขานั้นทำงานให้กับคาร์ลอสเลซึ่งถ้าหากพวกมันยังยืนกรานจะทำแบบนี้ ครอบครัวของพวกมันจะต้องเดือดร้อนแน่นอนไอ้เจ้าหัวหน้าแก๊งเมื่อรู้ว่าอเลฮันโดเป็นคนของคาร์ลอสมันก็เลยไปถามอิซาเบลล่าว่าจริงหรือเปล่า ตอนแรกอิซาเบลล่าก็ได้บอกไปว่าเขาจ้างชายคนนี้ให้ปลอมตัวเป็นพ่อ แต่แล้วด้วยความเป็นห่วงอเลฮันโดเด็กสาวก็ได้บอกไปว่าอเลฮันโดนั้นทำงานให้กับพ่อของเขาจริงทำให้เมื่อแก๊งนี้รู้ว่าอเลฮันโดเป็นคนของคาร์ลอสเลพวกมันก็จะให้การช่วยเหลือทั้งสองคนและจะให้อเลฮันโดติดต่อคาร์ลอสแต่แล้วก็ไม่เป็นเช่นนั้น พวกมันได้เล่นลิ้น และได้ลอบโจมตีอเลฮันโดพร้อมกับจับชายคนนี้มัดไว้ทำให้สุดท้ายอเลฮันโดก็พลาดท่ากับพวกไก่อ่อนพวกนี้จนได้ พวกมันได้พาอิซาเบลล่าและอเลฮันโดมาที่ลานกว้าง โดยไอ้เจ้าหัวหน้าแก๊งมันก็จะสังหารอเลฮันโดเพื่อประกาศสงครามกับคาร์ลอสเล โดยมันได้เรียกเด็กใหม่ให้มาเป่าสมองอเลฮันโดซะ แต่เด็กใหม่ที่ถูกเรียกออกมาก็ไม่กล้าลั่นไกสังหารชายคนนี้ทำให้เด็กใหม่ถูกเจ้าหัวหน้าแก๊งลงมือสังหารเขาซะเอง หลังจากนั้นเจ้าหัวหน้าแก๊งก็ได้เรียกมิเกลให้มาทำ ตอนแรกราฟาเอลก็พยายามต่อรองว่าเขาจะทำเอง มิเกลมันยังเด็กอยู่เลย แต่ไอ้เจ้ามิเกลมันก็ห้าวพร้อมกับเดินออกมาและจับปืนจากหัวหน้าแก๊ง ทางด้านทีมของแมทที่กำลังนั่งฮอมา พวกเขาก็กำลังจับภาพนี้อยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้พวกเขารู้แล้วว่าตัวของแมทนั้นถูกเจ้าพวกแก๊งนี้จับตัวได้แล้ว ไอ้เจ้าเด็กหนุ่มมิเกลที่ก้าวออกมา มันก็ได้ทำสายตามุ่งมั่นพร้อมกับเอาปืนจ่อไปที่หัวของอเลฮันโด ทางด้านเด็กสาวก็พยายามกรีดร้องและร้องขอความช่วยเหลือ แต่มันก็ไม่เป็นผล จนในที่สุดไอ้เจ้าเด็กหนุ่มมิเกลมันก็ได้ลั่นไกสังหารอเลฮันโดจนได้ เด็กสาวได้กรีดร้องออกมาด้วยความเสียใจอย่างทุกข์ทรมาน ทางด้านแมทที่ดูเหตุการณ์นี้อยู่เขาก็เสียใจและช็อกเอามากๆ และด้วยความโกรธแค้นที่พวกไก่อ่อนมันมาทำกับอเลฮันโดแบบนี้ แมทจึงพูดกับลูกน้องว่าภารกิจนี้ไม่มีขอบเขตฆ่าทุกคนซะ ซึ่งตอนนี้เจ้าพวกแก๊งของมิเกลก็กำลังถอนตัวไปจากที่นี่ พวกมันต่างโห่ร้องและกล่าวชื่นชมมิเกลสำหรับมือสังหารคนใหม่ที่เกิดขึ้น แต่ทางด้านเด็กหนุ่มมิเกลเหมือนจะครุ่นคิดอะไรอยู่ หลังจากนั้นเขาก็ได้กระโดดลงจากรถ และได้เดินมุ่งหน้ากลับบ้านแต่เพียงคนเดียว ทางด้านอเลฮันโดที่ถูกยิงเข้าไปเต็มหน้า แต่ดูเหมือนว่าโชคยังดีเขาไม่ตาย แต่บาดแผลมันก็สาหัสมากๆ เพราะว่าเขาถูกยิงเข้าเต็มหน้าเลย อเลฮันโดนั้นพยายามกระเสือกกระสนจนเขาสามารถหาทางแก้มัดได้สำเร็จ ซึ่งสภาพของอเลฮันโดตอนนี้มันก็ย่ำแย่ออกมากๆ แต่ยังไงซะดูเหมือนว่านรกก็ยังไม่ต้องการตัวอเลฮันโด เพราะว่าเขานั้นรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ทางด้านทีมของแมทพวกเขาได้ขับฮอตามรอยสัญญาณ GPS มา จนได้มาเจอรถที่จับตัวอิซาเบลล่าไว้ พวกเขาได้ขับฮอไปดักที่ด้านหน้า และลงมาสังหารพวกนี้อย่างเลือดเย็น ซึ่งทีมของแมทก็สังหารเจ้าพวกแก๊งนี้ลงทุกคนจนหมด เหลือเพียงแค่ตัวอิซาเบลล่าไว้ หลังจากนั้นแมทก็ได้พาตัวอิซาเบลล่านั่งฮอกลับมา ซึ่งสตีฟที่เห็นแบบนั้นก็เลยด่าแมทไปว่าแมททำอะไรทุกคนจะซวยกันหมดนะ แต่แมทก็ตอบไปว่าช่างหัวมันสิ เขาจะเอาหญิงสาวเข้าโครงการคุ้มครองพยาน กฎบ้ากฎบออะไรฉันไม่สนแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พาตัวหญิงสาวกลับไปที่ฐานทัพ ทางด้านอเลฮันโดที่เขาเดินออกมาจากที่เกิดเหตุอย่างโซซัสโซเซ จนในที่สุดเขาก็ได้เดินมาเจอกับรถของเจ้าพวกแก๊งที่เต็มไปด้วยศพมากมาย อเลฮันโดได้เดินไปที่รถพร้อมกับนำศพของพวกนี้ลง ถึงเขาจะอาการย่ำแย่แค่ไหน เขาก็ยังไม่ลืมที่จะรวบรวมอาวุธที่พอมีอยู่ หลังจากนั้นอเลฮันโดก็ได้ขับรถมุ่งหน้าออกมา ในระหว่างที่อเลฮันโดขับรถมาเรื่อยๆ ตัวเขาก็ได้ไปสวนเข้ากับเจ้าพวกแก๊งนี้อีก พวกมันนั้นเครียดแค้นและคิดว่าอเลฮันโดมาจัดการแก๊งของพวกมัน มันเลยจะมาเอาคืน พวกมันจึงได้ขับรถมาข้างๆอเลฮันโดและได้ยิงปืนใส่เขา แต่ต่อให้อเลฮันโดจะสติเลือนลางแค่ไหน เขาก็จัดการปาระเบิดไปใส่รถเจ้าพวกนั้น จนเขาสามารถจัดการกับพวกที่มาล้างแค้นได้ แต่ตอนนี้อาการของอเลฮันโดก็ปางตายเอามากๆ ด้วยสติอันเลือนลางเขาได้ขับรถไปชนกับข้างทาง แต่อเลฮันโดก็ได้รวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายขับรถต่อมา จนในที่สุดเขาก็รอดจากสถานการณ์นี้มาได้ หนังตัดมาที่ 1 ปีต่อมา เด็กหนุ่มมิเกลยังทำงานผิดกฎหมายอย่างเคย แต่ตอนนี้เจ้าเด็กหนุ่มก็มีท่าทีเปลี่ยนไป เขาได้สักเต็มตัวพร้อมกับมีลักษณะที่ดูโหดเหี้ยมขึ้น เด็กหนุ่มได้นำรถมาส่งและมารับเงินในห้างอย่างที่เคย แต่เมื่อเขามาถึงห้องที่รับเงินก็ไม่พบกับชายคนเดิม แต่ชายที่อยู่ด้านหน้าเด็กหนุ่มก็คืออเลฮันโดนั่นเอง เด็กหนุ่มนั้นช็อกมากๆว่าทำไมคนที่เขาสังหารนั้นถึงมาอยู่ที่นี่ ทางด้านอเลฮันโดก็ได้บอกให้เด็กหนุ่มนั่งลง พร้อมกับถามเด็กหนุ่มไปว่า นายนั้นอยากเป็นมือสังหารใช่ไหม ถ้าใช่เราก็มาคุยเรื่องอนาคตของนายกันเถอะ หลังจากนั้นอเลฮันโดก็ได้เดินมาปิดประตูห้อง และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Sicario 2 โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.1 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป 65%นะครับ ถึงคะแนนจะไม่ได้มากเท่าภาคแรก แต่ก็มันไม่แพ้กันเลย ยังไงอย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะครับ รับรองสนุกแน่นอน และก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ซึ่งพวกเราก็หวังว่าเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคย สุดท้ายก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ